5 สาเหตุทำให้อ้วนพุงป่อง ใครกลัวจำไม่ได้กด save ไปได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 ท้องผูกขับถ่ายยากทำให้การย่อยอาหารแปรปรวนลำไส้ไม่สมดุล การดูดซึมสารอาหารทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะทำให้หน้าท้องป่องบวมน้ำง่าย ให้เสริมด้วยผักใบเขียวหรือว่าไปหาโปรไบโอติกมาทานเพื่อปรับสมดุลลำไส้ค่ะ ข้อที่ 2 ฮอร์โมนทำงานไม่สมดุลนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่วัย 30 บวกขึ้นไป ฮอร์โมนเพศอย่างเอสโตรเจนหรือว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยถ้า 2 ตัวนี้แปรปรวนร่างกายจะเข้าสู่ภาวะเก็บไขมันค่ะ โดยเฉพาะที่หน้าท้องแล้วก็ต้นขานะคะ อาจจะไปหากลุ่มวิตามินรวมหรือว่าแมกนีเซียมมาทานเพื่อให้ร่างกายสร้างสมดุลฮอร์โมนให้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 กินอาหารไม่สมดุลนะคะ คือหลายคนเนี่ยอาจจะลดผิดวิธีด้วยการกินข้าวน้อย กินแต่ขนม กินแต่แป้งน้ำตาลแต่ขาดโปรตีนขาดวิตามินเกลือแร่ แบบนี้ร่างกายก็เผาผลาญได้ไม่เต็มที่นะคะ ปัญหาคือมันพังตั้งแต่เริ่มแล้วค่ะ กินเท่าเดิมแต่ไขมันก็สะสมเพิ่มขึ้นนะคะ พอร่างกายอยู่ในภาวะขาดสารอาหารที่ดีค่ะ ข้อที่ 4 กินน้ำน้อย เมื่อไหร่ที่ร่างกายขาดน้ำเนี่ยระบบของเสียก็ทำงานช้าลงนะคะ เลือดก็จะหนืดระบบไหลเวียนก็ทำงานติดขัดไปหมดเลยนะคะ กลายเป็นว่าร่างกายเนี่ยคิดว่าเราขาดน้ำค่ะ ก็จะเก็บน้ำไว้ในเซลล์เพิ่มขึ้น ตัวเราก็จะบวมหน้าท้องก็จะป่องไปหาน้ำมากินให้ได้ 2-3 ลิตรต่อวันค่ะ และข้อสุดท้ายให้เช็คเรื่องการนอนและความเครียดนะคะ 2 อย่างเนี้ยเป็นตัวการทำให้พุงมาง่ายที่สุดค่ะ เวลาที่เราเครียดเนี่ยฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูง ร่างกายก็เก็บไขมันเยอะขึ้นนะคะ แล้วใครที่นอนดึกเป็นประจำเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนหิวทำให้เราหิวตลอดเวลา หิวจุกจิกไม่รู้ตัวนะคะ โดยเฉพาะของหวานกลายเป็นว่าพุงมาได้แบบงงๆนะคะลองไปปรับกันดูนะทุกคน ใครคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์กดติดตามได้เลยนะปุ๋ยหาความรู้ดีๆมาให้ทุกวันค่ะ